ฮัลโหล เพลงเพี้ยน มีเสียงสอง
เพลงเพี้ยน
ฮัลโหล
มันได้ลูก
ลูกอะไร ลูกตื่น
เพลงเพี้ยนนอนเหรอ
มันก็นั่งสิ
มันตัดหมดนะ นะ
ฮัลโหล
โอ้ยมันเรียบร้อย
เช็ค ฮัลโหลหนึ่งสองสามเช็ค
น้ำตาไหล โอ้ยน้ำตาไหล ยังไงก็มี
ลูกก็สิย่าน สิย่าน
ฮัลโหล
อะไรสิไง
เอออันนี้เสียง
เออเสียงปกติบัดนี้
ใช่ ฮัลโหลโอ้อันนี้มีแอคโค
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
เพลงเพลงหนูงง
โอ้ยไปเมื่อย
แบบแบบว่าได้ใส่เสียงสองกับลูก
ฮัลโหล
เออร้องเพลงกันนะ ร้องเพลง ลองร้องเพลงมึง
น้ำโขง ไหลหลั่ง
แอคโคมันเป็นรถแค่ทำฟ้า เดี๋ยวก็ลองดู เดี๋ยวก็ลองดู ลมพัดพัดตอง
โอ้ยเหนื่อย
เราเราเอาเสียงปกติดิ ลมอันโมเมนต์ ลมพัด เสียงปกติเออ ลมพัดพัดตองและตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมาวี วี น้องเราพี่ที่ผู้ยอดรวย
เอารู้แล้ว อันนี้มันมันปรับเสียงเบามันต้องปรับอยู่นี่ได้ด้วย
บอกเอาปั๊มอยู่ไหม
โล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 
งงเลย
แม่ลองเสียงปกติแบบยิ้มบัดนี้
โล เช็คเช็คเช็คโลเช็คสวัสดีครับเอาแบบเสียงปกติแบบเบาๆ
ร้องเพลงให้เพลงพี่
แรงมาก
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา
เห็นบ่
รับมือใหม่สุดเหงา หากเฮาบ่คือเก่าแล้ว ห่วงเขามายืนแอกหน้าถ่ายรูปบ้านแอวน้องลอยเบื่อใจยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาแต้ม
เยี่ยม
บอกลา กัน
เหมาะสำหรับไปตลาดนัด
อ่า อันนี้คือไมค์นะคะทุกคน อันนี้ก็คือลำโพง อันลำโพงตัวเดียวนี่มีอัน
เฮ้ยพี่เราบอกไป
มีไม้ มีไม้สองตัว
อันนี้สองตัวพุ่นตัวนี้
มีไม้สองตัว นี่ อันนี้เป็นแบบหัวหัวชาร์จแบบ Type C นะคะ พี่น้อง เสียบอันเสียบเมมได้พร้อมเสียบแฟลชได้ได้
มาพวกเรา ให้พี่เราไป
แล้วก็เสียบแจ็คได้นะคะ พี่น้อง แล้วก็มีนี่ปุ่มปุ่มเยอะแยะปิดเปิดอหย่างมากมาย เธออันนี้คืออะไร อันนี้คือโทน อันนี้ reverb อันนี้ echo อันนี้วออันนี้คืออะไรอะ
ไปพี่ ไปไปพี่กำลังสิห้องเพลง
vocal vocal cut คืออะไร
ลองไป เดี๋ยว อ่าแล้ว
ลมพัดพัดตอง <laughs>
คือบ่ปากอ่ะ
พี่น้องแบบดีเลยค่ะที่ดาวพ่อได้มาใหม่
ลองไป
ถูกใจค่อยไปต่อ
ใจค่อยไปต่อ เสียงใคร
เสียงใคร เนาะ
เสียงดังแหงโพด
เสียงดังแรงโพด
ปิดปิดไว้
ปิดปิดไว้
อุ้ยเลิศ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 
ฮัลโหล
เอาไปอันละเก็บเก็บไม้ด้วย
ปิดแล้ว บ่บ่ปิดแล้ว
ไปเก็บไม้บ้าง
ต้องปิดก่อน
นี่เวลาเก็บไม้แล้วก็เสียบลงไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่รูปร่างเป็นสี่
ขอทา
แบบเลิศแบบดี แบบไปเปิดหมวกตลาดนัด
ใช่
เออเลิศเลิศเลิศ
เยี่ยม ถูกต้อง